ประการถัดไป ข้อแรกเราได้รับพระพรแล้วข้อที่2เอเฟซัสบทที่2 ข้อ 6พระองค์ทรงทำให้เรา เป็นด้วยกันขึ้นมากับพระคริสต์ถ้าเราเป็นขึ้นมาด้วยกันกับพระคริสต์ก็หมายถึงเราตายพร้อมกันกับพระคริสต์ ถูกไหม ท่านตายแล้วอ่ะ เข้าใจคำนี้ไหมตายยังไงตายจากบาปของอาดัม มีชีวิตใหม่ในพระเยซูคริสต์หรือเป็นพระเยซูคริสต์หรืออยู่ในพระเยซูคริสต์จะเชื่ออย่างไรก็เป็นขั้นเป็นตอนออกไป และทรงให้เรานั่งด้วยกันกับพระองค์ ตรงนี้ถ้าใครไม่เข้าใจต้องไปดูภาษาอังกฤษ ไว้อันที่บอกว่า did คือเป็น past tense เป็นอดีตไปแล้ว มอบให้เรานั่งด้วยกันกับพระเจ้าบนสวรรคสถานแล้ว in Jesus Christ in Christ Jesus นั่งแล้ว นั้นตำแหน่งทางฝ่ายวิญญาณทางจิตสำนึกของท่านนั่งอยู่เบื้องขวาพระหัตถ์ของพระเจ้าแล้วจึงเลิกพูดได้แล้วว่า แล้วจะต้องกลับไปตกนรกไหมแล้วมีนรกรอฉันไว้อยู่หรือเปล่าท่านนั่งอยู่เบื้องขวาแล้วท่านจะลงมาทำไม พระเจ้าก็ยังให้นั่งอยู่เบื้องขวาอย่างนั้นแหละแต่ความคิดท่านอาจจะลงมาเดินเล่น บนโลก แล้วก็ แวบๆไปดูว่าเอ๊ะนรกมีซาตานอยู่กี่ตัวนะ มีกระทะทองแดงมีต้นงิ้วหรือเปล่านั่นท่านคิดเองละ อย่าเดินลงมา นั่งแล้ว มันสำคัญมากนะครับเพราะว่าตำแหน่งเบื้องขวาพระหัตถ์ของพระเจ้าก็คือตำแหน่งของพระเยซูคริสต์ มันจึงสอดคล้องกับที่ผมบอกว่าแท้จริงแล้วท่านเป็นบุตรพระเจ้าเพราะพระเยซูคริสต์อยู่ในท่านและแท้จริงแล้วท่านก็คือพระกายของพระเยซูคริสต์ที่พระเยซูคริสต์ดำรงชีวิตอยู่ในท่านแท้จริงแล้วท่านคือแสงสว่างของโลกเพราะพระเยซูคริสต์เป็นแสงสว่างของโลก เพราะท่านนั่งแล้วนะ and did sit together in the heavenly realm in Christ Jesus ต้องมีคำว่า in Christ Jesus ด้วย เพราะท่านเป็นชีวิตที่เป็นหนึ่งเดียวกับพระเยซูคริสต์ไปแล้วนี่คืออีกข้อหนึ่ง ต้องเข้าใจตรงนี้ เมื่อเข้าใจตรงนี้นะเลิกพูดเลยตกลงรอดแล้วแล้วมันรอดเลยไหม เลิกเลิกเลิก อย่าไปสนใจคำสอนแบบนั้น แท้จริงความรอดก็ไม่เกี่ยวกับการตกนรกด้วยเราไปไกลถึงขนาดนั้นแหละ ยอห์น 10บทที่10 Abundant Life ขโมยมานั้นย่อมเพื่อจะลักฆ่าและทำลายเรามาเพื่อพวกเขาจะได้ชีวิตและจะได้อย่างครบบริบูรณ์มีการตีคำว่าขโมยที่ลักฆ่าและทำลายคือ ธรรมบัญญัติ เอาละผมก็บอกว่ามันจะคือความมืดมันจะคือผลจากสำนึกดีสำนึกชั่วที่อาดัมและเอวาไปกิน ในสวนเอเดน หรือมันจะคือซาตานและวิญญาณชั่วช่างมัน ไอ้ตรงนั้นมันแตะเราไม่ได้แล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยเราไม่อยู่ในการถูกลักฆ่าและทำลายแล้วยกเว้นท่านกลับไปอยู่ในธรรมบัญญัติจะถูกลักฆ่าและทำลาย เพราะพระคัมภีร์พูดชัดเจนว่ากาลาเทียบทที่3ข้อ10ถ้าท่านทั้งหลายมีชีวิตโดยพึ่งธรรมบัญญัติท่านก็ยังอยู่ในคำสาปแช่ง อะไรคือคำสาปแช่งการถูกลัก ขโมยการถูกฆ่าและการถูกทำลายชีวิต ปัญหามันก็คือคริสเตียนเวลาเชื่อว่าเวลาเขาถูกทำลายในชีวิตเขาคิดว่าพระเจ้ากำลังตีสอน ตีอะไรมากมายตีไม่รู้จักจบจากสิ้น ตีบนโลกไม่พอ ตายไปแล้วยังผลักลงอีกผลักลงนรก ให้เกิดการตายครั้งที่สองอีกนะโอ้ย พระเจ้าช่วยมันไม่ใช่นะฮะสอนไปหมดแล้ว